สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ วันนี้แหม่มมีอะไรมาแชร์นะคะ ตอนนี้แหม่มอยู่กับคุณแม่ชีนอมนะคะ ซึ่งวันนี้คุณแม่ก็เป็น birthday ด้วย ไปไหนไม่ได้เลย stuck อยู่ตรงนี้แหละ Happy birthday
ขอบคุณค่ะ ลูกสาวคนสวย
ค่ะ ต้องขอบคุณพี่แพรนะคะ ที่แวะมา แล้วก็มาซื้ออะไรนะ เค้กผลไม้
เค้ก birthday ค่ะ
ขอให้พี่แพรมีความสุขนะคะ เอาล่ะคุณผู้ชมเพื่อไม่การเสียเวลานะแม่ พอดีคุณแม่ชีท่านกำลังทำทับทิม
ให้พระ
ถวายไว้ถวายให้พระนะคะ สบายดีเอ้ยเบงสุกเอ้ยสบายดีเรื่อยอยู่นี่แหละอยู่แถวนี้แหละก็ไปไกลแล้วเอ้ยก็น้องแหม่มจะมาแชร์วิธีการปอกทับทิมบ้านใครที่มีทับทิม สูตรของแม่ชีก็ดีมากคือไม่เลอะมือ แต่สูตรของหนูไม่มีเวลา มีไหมพี่ยุที่บ้านพี่ยุมีลูกทับทิมเยอะๆเนี่ยลองเอาสูตรมันไปใช้นะนมัสการค่ะท่านอาจารย์วิรัต birthday แม่เด้อท่านอาจารย์วิรัตเด้อ
คือฮอดอยู่เด้
กินฮอดกินฮอด birthday แม่สวัสดีจ้าน้องแพทพี่ก็อยู่แถวนี้แหละไม่ได้ไปไหนหรอกเอางี้เพื่อเป็นการเสียเวลานะคุณแม่ขาลูกขอมือแม่นะคะทำให้หนูหน่อยคุณผู้ชมคะมีไหมที่แบบมีคนเอาทับทิมมาให้แล้วขี้เกียจแกะนะแม่อันนี้สูตรของลูกเองนะสมมาเถอะเจ้าก็เหมือนแบบลูกกระท้อนอะอยากจะทานก็ต้องนวดก่อนทับทิมก็
ใช่ค่ะ
same thing like that นะคะคุณผู้ชมมันจะไปไวเลยนะก็คือเอาลูกมันเนี่ยแม่มานวดสังเกตนะฟังเสียงนะคุณผู้ชมเนี่ยเรานวดวิธีนวดนะคะนวดกลิ้งแบบนี้ก่อนได้ยินเสียงไหมกรับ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 
ให้เม็ดมันให้เม็ดมัน
คือนวดบริเวณหนึ่งรอบกลิ้งเหมือนฟุตบอลแล้วกลิ้งมาทางนี้กลิ้งซ้ายกลิ้งขวาคือไม่ใช่นวดเอาเป็นเอาตายนะให้มันร่อนเสร็จปั๊บนี่นวดได้เสร็จแล้วแล้วผ่าครึ่งเลยนะคะน้องนาดูไว้นะคะทับทิมนี่มีประโยชน์นะคะวิตามินซีวิตามินซี
ทำให้ผิวสวย
แล้วก็ผิวสวยแล้วก็ใครที่เป็นหัวใจนะคะบำรุงได้นี่เห็นไหมเราก็เวลาเราจะทุบต่ำๆแล้วใช้ฝามีดนี่นะดูนะคะดูสิคะแล้วจะไม่มีขี้มือขี้อะไรเลยตบซ้ายตบขวานาเอ้ยฉันเครียดถึงพวกได้ตบไปแล้วโน่นบอเลนอันนี้เราเดี๋ยวอยู่ที่วัดเราจะไม่พูดจาไม่เฉพาะหมายความว่าคือเนี่ยคือมันจะไม่มีสกปรกติดมือเราเลยคุณแม่ดูสิคะ
พี่นิกกี้ได้ไหม มันจะออกเร็ว
ค่ะแต่เราต้องล้างก่อนนะล้างผิวก่อนเนี่ยเห็นไหม
ก่อนจะกินต้องล้างก่อนนะคะ
ตบล้างอีกรอบหนึ่งเพื่อไม่ให้ขี้มือก็ไปแช่เย็นนะคะคุณจะได้รสชาติแต่ถ้าเกิดไปเจอทับทิมพี่ยุขอบคุณมากนะที่ให้หนูเดี๋ยวหนูจะไปผ่าตัดที่ลาสเวกัสนะคะคุณแม่จำรูนนะคะคุณแม่หนูมีของฝากให้แม่ด้วยเออวิ่งสุกเอ้ย
แพทก็บอกว่าสุดยอดเลยพี่ ขอบใจมากนะคะลูก เมื่อไหร่จะมาศูนย์อีกล่ะคะ
นะ แม่รออยู่
แม่รออยู่ลูก
วันนี้มันเกิดแม่นะน้องแพท แม่บอกให้อยู่สวดมนต์กันอีกรอบหนึ่งอะจัดไปเห็นไหมเวลาเรานวดเนี่ยเรานวดนะคะเสร็จปั๊บเราผ่าครึ่งเลยนะคะ จูซี่ขนาดเลยเนี่ยผลไม้คือบางพันธุ์มันก็จะแดงฉ่ำ นี่สดๆเลยนะคะเห็นไหม เนี่ยวันนี้ก็เลยอดจะแชร์คุณผู้ชมทางบ้านไม่ได้นะคะ นี่คือเคล็ดไม่ลับนะคะจากลูกศิษย์ศูนย์ปฏิบัติธรรมจาริกนะคะด้วยความรักและความปรารถนาดีสำหรับแม่บ้านยุค 2020 เราต้องเก่งทุกเรื่อง โอเคไหมคะคุณผู้ชมดูสิแชร์ได้เลยนะคะเหมือนไม่หวงนะคะ
เป็นผู้หญิงที่ในอเมริกาต้องเก่งนะคะทุกๆคนเลย
นี่ เนี่ยถ้ามันออกเปรี้ยวเราก็ใส่เกลือ
ขอบคุณมากนะคะแพท ขอบคุณมากลูก
เนี่ย
ก็สิ Happy Day by Mom
คือเห็นมานั่งเห็นแม่คุณแม่นั่ง
แกะ
แล้วมันเสียเวลายุค 2020 นี่มันช้าไม่ได้หรอแม่
<laughs>
นี่เวียกเสียดหลายอย่างอยู่ อะยังไงก็แม่บ้าน <coughs> ที่เมืองไทยเมืองลาวด้วยพี่น้องอย่าไปเบื่อทับทิมนะ ทับทิมน่ะชื่อเพราะจะตายเนี่ยเห็นไหม แล้วก็เอาไปล้างแม่ล้างยังไง
แม่แล้วแม่ล้างเองค่ะ
อ่ะลองสาธิตดูสิ แม่จำรูนกินไม่ได้ ติดคอ
No เอาไปใส่ blender กรองเอาน้ำมันก็ได้
อ๋อพี่ก้อยดูนะคุณแม่บอกว่าเอาใส่ blender กรองใช่ไหมคะนี่คือล้างมัน ไม่ล้างทำไมอ่ะ
ล้างให้มันขี้มืออยู่ออกไง
อ๋อ
<laughs>
<coughs> I love you กรณีคุณแม่จำรูน90กว่าเนี่ยแม่เขากลัวติดคอ
No ไม่ติดหรอกค่ะคุณพี่ไม่ติดหรอกค่ะก็ใส่
ทำยังไงคะ
blender ใส่ blender แล้วก็
blender คืออะไร
blender ที่นี่ไงที่ปั่นไงเครื่องปั่นไง
อ๋อแล้วเม็ดมันไม่นั่นเหรอ
No มันแต่แล้วก็เอาพอมันนั่นเราก็กรองเอาน้ำมันไง
อ๋อก็เหมือนที่เราไปซื้อตามห้าง
ใช่ต้องใช่ค่ะ
ที่ไปเอาน้ำมาเป็นแบบนั้นไอ่ซีโปรดทราบนะคะพี่ก้อยศรัทธาฟ้าลิขิตเพราะฉะนั้นเอามาปั่นแล้วก็เอาน้ำมันนะคะ
ใช กรองเอาน้ำมันแล้วก็ดื่มอันนี้บำรุงผิวให้หน้า เด้งเลยนะคะ
ดูหน้าแม่ชีนอมก่อนนะคะดูสิกี่ปีแล้วกี่ขวบแล้ว
70 แล้วค่ะ
ถามจริง
จริงค่ะ
แม่เพิ่นไม่ได้มูสาเด้อพี่น้อง70แล้วเด้อ70กับ55พุ่นน่ะ
<laughs>
55นี่ตีนไก่ตีนกาเยอะเลยโอ้แม่เจ้า จ้ะ
ต้องกินผลไม้เยอะๆกินน้ำผลไม้ และกินผัก แล้วก็กินปลา
พี่ก้อยคุณแม่ไม่ให้ไปคุณแม่ไม่ให้ไปเวกัสคุณแม่ละ
ไม่ให้ไปหรอกกลัวอันตรายเวลาขับรถ
แม่บอกให้เป็นพรุ่งนี้ค่อยไป
เมื่อคืน เมื่อคืนนี้เขาเดินมาก็เหมือนอีกเหมือนคนแก่เลยแม่ว่า you เป็นอะไร you เมามาเหรอแม่ว่าอย่างเงี้ย <laughs>
หน้าสดใส อะไรเนี่ย บุญค่ะแม่
อิ่มบุญ ขอบคุณมากนะลูกเมื่อไหร่จะมาอีกล่ะ มานะ
เดี๋ยวก็มา โอเคนะคะ
Bye honey, good night.
Happy birthday เดี๋ยวรอแม่แม่วิไลแล้วก็แม่บัวมา เดี๋ยวเราจะมีร้องเพลง birthday ต่อนะคะ
Surprise.
แล้ว
Bye ค่ะ
พี่ก้อยเจอกันนะคะเจอกันพรุ่งนี้
Good night everyone.
bye bye ไม่ต้องมา <laughs> เขากลัวไม่ทันกฐินเขา
อ๋อ
แม่บอกให้นอนพักผ่อนก่อนดูหน้าหนูสิ วันนี้อากาศร้อน อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ไป
ไปค่ะแม่จะไปทำบุญกับแม่อีกค่ะ
ไปค่ะแม่
พี่แหม่มว่างสักวันหน่อยหน่อยนะ หน่อยนะคะ
จองไว้ จองไว้
บุญนี่มันห้ามไม่ได้นะลูก ถ้าบุญไหนมันจะมาถึงเรา เราก็ต้องรีบเก็บสะสมเอาไว้ลูก ถ้าเวลามันไม่มีเราก็ไม่ได้ แต่เวลามันมาเราก็ต้องเก็บเอาไว้ก่อน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ แม่เห็นแฟนคลับพี่สาวหนูไหมศรัทธาฟ้าลิขิตคุณแม่จำรูนเป็นเจ้าภาพกฐินที่วัดป่า
อ๋อ
พุทธยานันทารามเมืองลาสเวกัส
สวัสดีสวัสดีค่ะ
คุณแม่94แล้วนะ คุณแม่จำรูนน่ะ
อยากจะ
ตระกูลนี้
เห็นหน้าจังเลยคงจะสักงามนะอายุ
ตระกูลนี้นะ ชอบทำบุญ
อุ้ยสาธุโมทนาบุญด้วยนะคะคุณแม่
ไอ้ตัวเล็กหลานเขาเนี่ย อายุแค่ไม่กี่ขวบไม่ถึงขวบด้วย เป็นเจ้าภาพแล้วนะคะ200เหรียญนะ
อ๋อ สาธุโมทนาบุญด้วยนะคะ
น้องต้น เนี่ยก็เลย
จะสบายถึงอายุยืน
ต้องไปพอดีแม่บอกว่าให้พักผ่อนเพราะวันเกิดแม่ก็อยู่กับแม่ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแต่เช้าทันนาพี่ก้อยไม่ต้องห่วง
เขาขับแป๊บเดียวค่ะ
หนูบินไปเหาะไป
ไม่เมาแล้วนะ80-90ก็พอแล้วลูก
<laughs>
โอเคนะคะ Goodbye ค่ะ
โอ้95แล้วคุณยายจำรูน 95 เอ๊ะคุณแม่
ว้าว ว้าว
คุณยายของท่านพระอาจารย์ดรนี่เท่าไหร่คุณยาย
คุณยาย 85
คูณ คุณยายคูณ
85
80แล้วก็ท่าน80 90สิ
โอ้ 92โอ้
92เด้ 92อันนี้แม่95 96อีก2เดือน ว้าว
อย่าลืมนะ บอกคุณแม่นะ บอกอันนี้ปั่นเอาแล้วก็บีบเอาน้ำมัน
กินวิตามิน
แล้วก็กรองเอาน้ำมัน
เออเนาะอ่ะทราบแล้วเปลี่ยนนะพี่ก้อย See you ค่ะ บ๊ายบาย
บายจ้า